สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับท่านผู้ชมที่มีเครื่องเงินไม่ว่าจะเป็นแหวนกำไลสร้อยนะคะ ที่เก่าแล้วแล้วเราต้องการให้กลับมาใหม่เหมือนเดิม เราจะใช้สิ่งนี้เลยค่ะก็คือสารส้มนะคะ สารส้มจะช่วยให้เครื่องเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหวนกำไลสร้อยให้ขาวเหมือนใหม่เลยนะคะ ให้ท่านผู้ชมนำสารส้มนี่นะคะ ไปต้มกับน้ำให้ละลายก่อนค่ะ ให้ละลายจนเดือดเลยนะคะท่านผู้ชม หลังจากเดือดและสารส้มละลายให้ท่านผู้ชมนำเครื่องเงินนะคะนำไปต้มนะคะ กับน้ำส้มสายชูที่ละลายแล้ว ให้ท่วมแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชม ต้มประมาณสัก10 นาทีนะคะ ให้ท่านผู้ชมตักมาดูว่าขาวสะอาดเหมือนใหม่ พอใจหรือยังค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็นำไปนี่เลยค่ะ ล้างกับซันไลต์ค่ะ ถ้าเราพอแล้วนะคะว่าขาวพอใจแล้วนะคะ ให้เราล้างซันไลต์อีกหนึ่งเที่ยวนะคะนี่นะคะสารส้มก็จะช่วยให้เครื่องเงินนะขาวใหม่เหมือนใหม่เลยนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกที่ติดกับเครื่องเงินเนี่ยค่ะ หลุดออกไปเลยนะคะท่านผู้ชมนี่เลยนะคะ เป็นวิธีง่ายๆนะคะเนี่ยเป็นวิธีง่ายๆเลย เครื่องเงินก็จะกลับมาเหมือนใหม่เลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมลองใช้วิธีนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ